สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ทิดจ่อย มีนิทานเรื่องสั้นๆซึ่งก็เป็นนิทานของต่างประเทศนะครับ มาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังก่อนนอนในวันนี้นะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นในเมือง เนเปิลส์ ช่วงรัชสมัยของ พระเจ้าอัลฟองโซ ก็ได้มีขุนนางท่านหนึ่งและภรรยาของเขา ก็ได้ต้อนรับพระเจ้าอัลฟองโซซึ่งกำลังเดินทางเยี่ยมราษฎร พระองค์ทรงพอพระทัยในความงามของผู้เป็นภรรยา ทว่าสามีภรรยาคู่นี้รักกันมาก พระเจ้าอัลฟองโซจึงคิดหาวิธีแยกทั้งสองออกจากกัน โดยได้รับสั่งให้สามีเดินทางไปกรุงโรม เป็นเวลา3 สัปดาห์ เพื่อจัดการธุระที่พระองค์ทรงกุขึ้นมาเอง ในขณะที่ภรรยากำลังเศร้าโศกเสียใจ พระเจ้าอัลฟองโซก็ทำทีมาเป็นปลอบใจให้ และก็หว่านล้อมให้นางมาเป็นสนมลับของพระองค์ สุดท้ายพระองค์ก็ทำได้สำเร็จ และก็ได้นัดแนะกันว่า ให้ภรรยาของชายผู้นั้นส่งสัญญาณบอกหากสามีกลับมา เมื่อสามีกลับมาก็รู้สึกว่าท่าทีของภรรยาเขาดูแปลกไปดูเปลี่ยนไป และก็ได้ยินว่าพระเจ้าอัลฟองโซมาพบภรรยาเป็นประจำในช่วงที่ตัวเองไม่อยู่บ้าน คราวนี้เขาก็จึงสงสัยว่า ภรรยาของเขา จะลักลอบมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอัลฟองโซ และก็เฝ้ารอวันที่จะแก้แค้น แล้วมีอยู่วันหนึ่ง <coughs> คุณนางผู้นี้ก็มีโอกาสได้เฝ้าพระราชินีบ้าง ก็จึงได้ทูลว่า ตนรักราชินีมาก และราชินีก็ควรได้รับการปฏิบัติที่ดีจากพระสวามี ผู้ซึ่งกำลังลักลอบเป็นชู้กับหญิงอื่นอยู่ แล้วเขาก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ราชินีฟัง และตกลงมีความสัมพันธ์กันเพื่อแก้แค้นพระเจ้าอัลฟองโซ ทุกครั้งที่ขุนนางทำทีว่าจะออกนอกเมือง พระเจ้าอัลฟองโซก็จะมาพบภรรยา ส่วนสามีนั้นก็จะไปพบกับราชินี เพื่อเป็นการสลับกัน พระเจ้าอัลฟองโซไม่เคยนึกสงสัยราชินีเลยแม้แต่นิดเดียว ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น พระเจ้าอัลฟองโซก็เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ เพราะการมีชู้ในสมัยนั้นถือว่าเป็นบาป จะว่าไปแล้วไม่ใช่แค่ในสมัยนั้นหรอกครับ <coughs> ทุกยุคทุกสมัยทุกเมื่อเชื่อวัน การมีชู้ก็ถือเป็นบาปเหมือนกันนั่นแหละครับ แล้ววันหนึ่งขุนนางจึงได้ทูลพระองค์ว่า หากกษัตริย์มีความลับกับไพร่ได้ ไพร่ก็มีความลับกับกษัตริย์ได้เช่นกัน อันนี้ก็เพื่อบอกตน เพื่อบอกว่าตนน่ะรู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพระองค์กับภรรยาของตนแล้ว สามีถือว่าตนแก้แค้นได้สำเร็จ เพราะนอกจากจะทำให้พระเจ้าอัลฟองโซกลัวได้ เขายังคงได้ความสัมพันธ์กับราชินีเรื่อยมาจนแก่เฒ่า นั่นไง ทีนี้มาพูดเรื่องประเด็นเรื่องความซื่อสัตย์ต่อคู่ครองนะครับ นอกจากประเด็นเรื่องความซื่อสัตย์ต่อคู่ครองแล้วเนี่ย อีกสิ่งที่น่าสนใจก็คือ การยืมบุคคลและช่วงเวลาทางประวัติศาสตร์ที่มีอยู่จริง มาใช้ในการเล่าเรื่อง ในการเล่านิทานนั่นแหละนะครับ อย่างเช่น พระเจ้าอัลฟองโซในเรื่องนี้ ก็คือพระเจ้าอัลฟองโซที่ 5 แห่งอารากอนและซิซิเลีย ผู้ที่ขึ้นครองเนเปิลส์ในปีคริสตศักราช 1443 ครับ ก็มีผู้วิเคราะห์ว่า มาเกริตแห่งนาวา น่าจะยืมชื่อพระเจ้าอัลฟองโซที่ 5 มาเป็นตัวละครในเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในยุค เรเนซองส์ เนื่องจาก ผู้เขียนนิทานได้ตั้งเงื่อนไขให้กับตัวละครทั้ง 10 ที่เป็นผู้เล่าเรื่องว่า เรื่องเล่าต้องเป็นเรื่องจริง เขาก็จึงได้พยายามสร้างความสมจริงให้กับเนื้อเรื่องโดยการใช้ชื่อบุคคลที่มีอยู่จริง มาผสมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในอดีต ซึ่งก็มันก็เป็นเช่นเดียวกันกับเรื่องสั้น ต่างๆในนิทาน นั่นแหละครับ อย่างเช่นนิทานเรื่องสั้นเรื่องนี้ก็เหมือนกันครับ อามาดูอัศวินหนุ่มรูปงามผู้กล้าหาญ ก็ได้ตกหลุมรักฟอริส ธิดาของเขา แห่งอารอง ผู้ซึ่งเพียบพร้อมทั้งความงามและคุณธรรม อามาดูรู้ดีว่าตนเองไม่มีวันจะสมหวังหรอกก็จึงได้แต่งงานกับหญิงรับใช้ของฟอริสเพื่อให้ได้อยู่ใกล้กับนางมากยิ่งขึ้น อามาดูทำใจว่าความรักข้างเดียว ก็เพียงพอแล้วสำหรับเขา มิตรภาพของทั้งสองก็จึงดำเนินไปด้วยดี ระหว่างที่อามาดูต้องออกรบเขาเขียนจดหมายโต้ตอบกับฟอริสอยู่บ่อยครั้ง และยามใดที่ได้กลับบ้านก็จะสนทนากันอย่างสนิทสนม แต่ทุกครั้งที่ได้พบกันอามาดูก็รู้ว่าเขายังปรารถนาฟอริสอยู่เสมอ ฟอริสจำต้องแต่งงานกับ ดยุค แห่ง คาโดนาเพื่อสร้างสัมพันธไมตรี แม้นางจะไม่เห็นด้วยแต่ก็ยอมรับและคิดว่า เป็นพระบัญชาของพระเจ้า เมื่อต้องเดินทางไปคาโดนาฟอริสก็พาหญิงรับใช้ภรรยาของอามาดูไปด้วยทุกครั้ง ทว่าหญิงรับใช้พลัดตกบันไดและเสียชีวิต อามาดูจึงเดินทางไป คาโดนาก่อนที่จะถูกเรียกออกไปรบอีกครั้งฟอริสปลอบใจและโอบกอดอามาดู แบบฉันมิตร แต่อัศวินหนุ่มไม่คิดเช่นนั้นนะสิเขาก็จึงพยายามล่วงเกินนาง ทำให้ฟอริสตกใจและเสียใจมาก ที่ อามาดู ซึ่งเป็นคนที่นางไว้วางใจมาตลอดกลับคิดไม่ซื่อกับนาง นางก็จึงกลับเข้าห้องของตนและก็ร้องไห้ทั้งคืน วันรุ่งขึ้นอามาดูก็ออกเดินทางเพื่อจะไปรบและก็ได้แวะ ไปพบเคาเตส แห่งอารองมารดาของฟอริส ผู้รักเขาเสมือนลูกชาย อามาดูโกหกเคาเตสว่าเขากับฟอริสรักกัน และฟอริสเสียใจมาก ที่ต้องอยู่คาโดนาเคาเตสได้ยินดังนั้น จึงเรียกฟอริสกลับมาที่อารอง อามาดูกลับมาอีก2 ปีถัดมา เขาให้เพื่อนช่วยส่งข่าวบอกเคาเตส เมื่อทราบข่าวเคาเตสก็จัดแจงให้ฟอริสกับอามาดูได้มาพบกันฟอริสอธิษฐานต่อพระเจ้าว่าขอให้นางปลอดภัยจากการพบกันครั้งนี้ และเมื่อจำได้ว่าอามาดูเคยกล่าวเมื่อครั้งสารภาพรักนาง ว่านางเป็นหญิงที่งดงามที่สุดเท่าที่เขาเคยพบเจอมา จึงได้เอาหินมาทุบหน้าจนปากจมูกและตาบิดเบี้ยวเสียรูป เมื่อเคาเตสมาเห็นเข้าก็ตกใจ และสั่งให้คนรับใช้นำตัวฟอริส ไปพันผ้าพันแผลแล้วก็ทำการรักษาพยาบาล เมื่ออามาดูเข้ามาพบก็พยายามล่วงเกินฟอริสอีกครั้งฟอริสขัดขืนและต่อว่า อามาดูอย่างหนัก ก่อนจะร้องไห้ออกมาเสียงดัง เคาเตสได้ยินเสียงก็จึงรีบเข้ามาดูและเค้นถามหาความจริงแต่อามาดูกลับโกหกว่า เขาเพียงแค่จุมพิษมือของฟอริสเท่านั้น และฟอริสก็สาปแช่งให้เขาไปตายเสีย ส่วนฟอริสนั้นก็กล่าวเพียงแค่ว่า นางกลัวจึงร้องออกมาและก็ไม่พูดอะไรอีกเลย คราวนี้อามาดูต้องออกรบอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาแห่งอารอง และดยุคแห่งคาโดนา บิดาและสามีของฟอริสก็ไปออกรบด้วยกัน แต่ทั้งสามถูกศัตรูสังหาร จนตายทั้งสาม ฟอริสก็ได้จัดงานศพให้สามีอย่างสมเกียรติ แล้วก็จึงบวชอุทิศตัวรับใช้พระเจ้าจวบจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตของนาง จบแล้วครับ เรื่องสั้นจากต่างประเทศ แล้วก็ที่มาของเรื่องสั้นที่มาของการแต่งนิทาน จากต่างประเทศนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปสั้นๆของทิดจ่อยในวันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยมีเงินทองใช้ไม่ขัดไม่สนกันทุกท่านนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ